ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by อิชิสไตล์ประจำวันที่ 6 เมษายน 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของ เที่ยงวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้ อิเหนามีลุ้นได้แข้งพรีเมียร์ลีกมาเล่นให้กับทางทีมชาตินะโดยกันนี้ทางด้านของสื่ออินโดนีเซียนะฮะตีข่าวใหญ่โตว่าทางไจโรริวันเดล มีแนวโน้มจะมาเล่นกับทางทีมชาติอินโดนีเซียพร้อมเขียนเชียร์ให้สมาคมฟุตบอลอินโดเนี่ยรีบไปจีบมารับใช้ชาติซึ่งสอดคล้องกับด้านของภารกิจทีมของงานเดอะการูด้าอีกครั้งกันอีกด้วยโดยทางด้านของทางไจโรบริเดเวลนะฮะกองกลางในวัย 27 ปีรายนี้ลูกครึ่งสุรินามฮอลแลนด์อินโดนีเซียจากสโมสรคริสตัลพาเลซของศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ปฏิเสธหมายในการเรียกตัวในการไปเล่นทีมชาติสุรินามแผ่นดินพ่อเมื่อฟีฟ่าเดย์ที่ผ่านมาโดยเจ้าตัวนั้นก็ไม่ได้แจ้งสาเหตุในการปฏิเสธในครั้งนั้น ทำให้หลายๆสื่อในอินโดนีเซียเนี่ยเหยียบประเด็นนี้มาตีข่าวกันใหญ่โตคึกโครมนะฮะและหวังจะได้ตัวเขามาเล่นกับทางทีมชาติสำหรับทางด้านของเจโรบริบันเดลนั้นเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์เขาคนนี้เล่นทั้งเซนเตอร์ฮาฟ ฟูลแบ็กมิดฟิลด์ตัวรับมีพ่อเป็นชาวซูรินัมและมีแม่เป็นลูกครึ่งฮอลแลนด์ อินโดนีเซียเกิดที่แดนกังหันลมอีกทั้งยังเป็นเยาวชนในอะคาเดมี่ของอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมติดทีมชาติเนเธอร์แลนด์มาแล้วทุกชุดนะฮะแถมยังเคยเล่นชุดใหญ่ไปแล้วมากถึง3เกมในครั้งนี้ โดยซึ่งโอกาสในการย้ายไปเล่นให้กับทางด้านอินโดอาจจะเป็นไปได้เพราะว่าตอนที่เขาเล่นให้กับทางด้านเนเธอร์แลนด์นั้นเขาอายุเพียงแค่19ปีก่อนที่จะอายุ 21 ปีไม่เกิน 3 นัดและไม่ได้ลงเล่นให้กับทางทีมชาติมานานกว่า 5 ปีแล้วเป็นไปตามกฎในการย้ายสัญชาติของฟีฟ่าพอดิบพอดีหากยูโรครั้งนี้เจ้าตัวยังคงถูกเมินนะฮะจากทีมแผ่นดินเกิดโอกาสอาจจะเป็นรองของอินโดนีเซียในครั้งนี้ก็เป็นได้ในครั้งนี้นะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะงานนี้อินโดจัดหนักจัดเต็มเลยนะเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงงานนี้เอกนิษฐ์ปัญญาโผล่บินกลับมายังประเทศไทยเอ๊ะมาเล่นสงกรานต์หรือเปล่าเนี่ยเมื่องานนี้เอกนิษฐ์ปัญญาแนวรุกทีมชาติไทยจากทางด้านของทัพปีศาจแดงแห่งเอเชียสโมสรโอรวะเรดไดมอนด์บินวนกลับประเทศไทยชั่วคราวโผล่ที่อำเภอพญาเม็งรายจังหวัดเชียงรายซึ่งก็เป็นจังหวัดบ้านเกิดของเขาโดยการเดินทางกลับมายังประเทศไทยในครั้งนี้เพื่อจะมาทำเรื่องผ่อนผันการเกณฑ์ทหารไปอย่างน้อยอีก1ปีสำหรับทางด้านของเอกนิษฐ์ปัญญาแนวรุกตัวความหวังของวงการฟุตบอลไทยเดินทางออกสู่ความท้าทายที่ประเทศญี่ปุ่นยังไม่ได้รับโอกาสในการลงสนามเลยแม้แต่เกมเดียวนับตั้งแต่เพิร์มาเทียสเฮกโมหัวหน้าโค้ชชาวนอร์เวย์เข้ามาคุมทัพปีศาจแดงแห่งเอเชีย ก่อนที่ล่าสุดมีกำหนดการจะเดินทางกลับประเทศไทยชั่วคราวเพื่อทำการคัดเลือกทหารกองเกินทางนี้อุระวะเรดไดมอนด์มีคิวจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของซากันโทสึนะฮะในการแข่งขันฟุตบอลเจลีกลีกสุดด้านญี่ปุ่นวันอาทิตย์ที่ 7 เมษายนนี้เวลา 13 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยในครั้งนี้นั่นเองนะใครเป็นแฟนพวกเขาตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับเอาได้ยังไงงานนี้บอกได้เลยนะว่าทัพมังกรเลือกสังเวียนชี้ชะตาช้างศึกวันที่ 6 มิถุนายนนี้โดยกันนี้สื่อของจีนรายงานเกมชี้ชะตาทีมชาติจีนที่จะเปิดบ้านพบทีมชาติไทยในศึกบอลโลกปี 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียนัดที่ 5 ในวันที่ 6 มิถุนายนทำการเลือกสนามแข่งขันในครั้งนี้เอาไว้แล้วโดยทางด้านของเบยจิงยังเดบรีนะฮะระบุว่าหากไม่ได้มีอะไรผิดพลาดเกมที่จีนพบกับทีมชาติไทยจะทำการแข่งขันกันที่เซินหยางโอลิมปิกสปอร์ตเซ็นเตอร์สเตเดียมที่มีความจุมากถึง 60,000 ที่นั่งรองรับแมตช์ชี้ชะตาเกมนี้ได้อย่างดีซึ่งช่วงเวลาดังกล่าวนั้นอุณหภูมิความร้อนจะไม่สูงมากเดิมทีอีก2เมืองวางแผนที่จะใช้ที่ต้าเหรียญและก็ชิงเต่านะ สำหรับทางด้านของเมืองเซินหยางเคยมีทางด้านของสถิติสำคัญที่ดีอย่างยิ่งต่อวงการฟุตบอลจีนเพราะเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมปี 44 นะฮะหรือว่าคริสต์ศักราชปี 2001 จีนนี่เอาชนะโอมานไป 1-0 ที่สนามกีฬาวู่ลี่เฮอและเข้าสู่รอบสุดท้ายฟุตบอลโลกปี 2002 เป็นครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์ของทีมชาติจีนดังนั้นเซินหยางจึงกลายเป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริงสำหรับฟุตบอลจีนในครั้งนี้สำหรับโปรแกรมในศึกฟุตบอลโลกปี 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 กรุ๊ป 4 นัดที่ 5 และก็ 6 นะฮะ ทีมชาติไทยจะไปเยือนทีมชาติจีนในวันที่ 6 มิถุนายน และกลับมาเล่นในบ้านนัดสุดท้ายกับทีมชาติสิงคโปร์ในวันที่ 11 มิถุนายน ในครั้งนี้กันต่อไปนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงงานนี้กองหน้าอินโดลุยต่อลีกเนเธอร์แลนด์หลังบรรลุข้อตกลงกับทางด้านของ ADO เดนฮาร์กโดยมีการรายงานจากด้านของอาเซียนฟุตบอลนะครับเปิดเผยเลยนะว่าราฟาเอลสตรุกอิกวัย 21 ปีได้ลุยต่อในศึกเอสเตอร์ดีวีซีลีกฟุตบอลระดับที่ 2 ของประเทศเนเธอร์แลนด์โดยทางด้านของราฟาเอลสตรุกอิกเนี่ยเป็นอีกหนึ่งแข้งที่เกิดและก็เติบโตที่ประเทศเนเธอร์แลนด์แต่มีปู่ย่าตายายเป็นชาวอินโดนีเซียก่อนตัดสินใจเล่นในกับทางด้านของทัพการูดานอกจากนี้ราฟาเอลสตรุอิกนั้นยังเป็นนักเตะที่มีส่วนช่วยให้ทีมชาติอินโดนีเซียเปิดบ้านเอาชนะทีมชาติเวียดนามไป 1-0 ในศึกคัดบอลโลก 2026 นัดที่ 3 ที่ลงเล่นในบ้านเมื่อวันที่ 11 มีนาคมที่ผ่านมาสำหรับทางด้านของราฟาเอลสตรูอิกนั้นค้าแข้งอยู่กับทางด้านของเดนฮาร์กในเอสเตอร์ดีวีซีในตั้งแต่ปี 2020 มาจนถึงปัจจุบันลงช่วยทีมไปแล้วมากถึง 3 นัดในเวลา 53 นาทีแต่ยังไม่สามารถทำประตูช่วยทีมได้จนถึงปัจจุบันนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ สื่อจีนวิเคราะห์ 2 มุมสำคัญทำไมต้องใช้ปรังเย่าเส้นหยางรับมือทีมชาติไทยนะโดยทางด้านของโซโฮสื่อของจีนออกมาวิเคราะห์ประเด็นนะฮะในการเลือกใช้สังเวียนเส้นหยางโอลิมปิกสปอร์ตเซ็นเตอร์สเตเดียมที่มีความจุ 60,000 ที่นั่งของทีมชาติจีนรองรับการแข่งขันฟุตบอลโลกปี 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 นัดที่ 5 พบกับทีมชาติไทยในวันที่ 6 มิถุนายนมี 2 มุมสำคัญที่ทีมชาติจีนเลือกใช้สนามแข่งนี้ในการชี้ชะตาในการเข้ารอบกับทางทีมชาติไทยในครั้งนี้ โดยประเด็นแรกก็คืออาจจะสร้างความลำบากใจให้กับทีมชาติไทยเนื่องจากการเดินทางจากกทม.เมืองหลวงของไทยมีระยะห่างกันถึง 3,800 กิโลเมตรและส่วนใหญ่แล้วสายการบินที่เดินทางไปยังสนามแข่งขันแห่งนี้ไม่มีเที่ยวบินตรงนะฮะจำเป็นต้องใช้วิธีพักและก็ต่อเครื่องอาจจะส่งผลต่อการปรับตัวและก็เหนื่อยล้าของนักเตะทีมชาติไทยขณะเดียวกันเองสภาพอากาศที่เหมาะสมกับการแข่งขันที่สำคัญจีนยังเชื่อความ ผลการแข่งขันในปี 2001 ที่เอาชนะโอมานไปได้ 1-0 จนอาจจะทำให้ทีมผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายฟุตบอลโลกในปี 2002 ในครั้งนั้นซึ่งประเด็นที่ 2 การได้เล่นที่เซินหยางโอลิมปิกสปอร์ตเซ็นเตอร์สเตเดียมเป็นผลดีกับทีมชาติจีนในการเดินทางไปที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้เพื่อลงเล่นในเกมนัดสุดท้ายของฟุตบอลโลกปี 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 นัดที่ 6 พบกับทีมชาติไทยวันที่ 11 มิถุนายนระยะทางจากทางด้านสถานที่ดังกล่าวมาไกลมากจากการเดินทางต่อไปในครั้งนี้สำหรับทางด้านของโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลโลกปี 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 นัดที่ 5 ทีมชาติจีนเนี่ยจะพบกับทีมชาติไทยในวันที่ 6 มิถุนายนที่เซินหยางโอลิมปิกสปอร์ตเซ็นเตอร์สเตเดียมในครั้งนี้นั่นครับแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงบอกได้เลยสื่อดังอเมริกาใต้ยังซื้อลิขสิทธิ์ฟุตซอลอาเอเชียนคัพที่ไทยยิงสดทั่วบราซิลนะโดยฮือฮานะฮะเมื่อทางสื่อดังอเมริกาใต้ Star Plus ซื้อลิขสิทธิ์ AFC ฟุตซอลเอเชียนคัพ 2024 ที่ประเทศไทยเพื่อจะเตรียมถ่ายทอดสดทั่วบราซิลทีมเบอร์หนึ่งฟุตซอลโลกในขณะนี้ด้านมิเกล โรดิโกกุนซือฟุตซอลไทยวางหมากเตรียมทีมสำหรับเกมอุ่นเครื่องกับทางด้านของคูเวตในวันจันทร์ที่ 8 เมษายนนี้ในศึกฟุตซอลฟีเวอร์ชาริตี้แมตช์ระบุว่าการเจอกับคูเวตเป็นเหมือนการจำลองสถานการณ์ที่มีสิทธิ์ต้องเจอกับผู้แข่งจากทางด้านของอาหรับในรอบ 8 ทีมด้วยโดยก่อนเกมฟุตซอลไทยกับคูเวตมีเกมพิเศษกับทางทีมโอ๊ตปราโมทปะทะกับทางรีซอร์ธีรเทพวิโนไทยในเวลา 15 นาฬิกาในครั้งนี้ความเคลื่อนไหวของทีมฟุตซอลทีมชาติไทยที่เตรียมจะสู้ศึก AFC ฟุตซอลเอเชียนคัพ 2024 ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพในระหว่างวันที่ 17 ถึง 28 เมษายน โดยทีมฟุตซอลไทยภายใต้การนำทัพของบิ๊กทินสุทินบัวตูมผู้จัดการทีม พร้อมด้วยมิเกลโรดิโกกุนซือใหญ่ ถูกจับเป็นทีมวางสาย A ต้องเจอกับเวียดนาม เมียนมาและก็จีน ซึ่งรายการนี้จะคัดเอา 4 ชาติได้สิทธิ์ในการแข่งขันฟุตซอลโลกปี 2024 รอบสุดท้ายที่อุซเบกิสถานในระหว่างวันที่ 14 กันยายน ถึง 6 ตุลาคม ล่าสุดนั้นมิเกล โรดริโกเฮดโค้ชฟุตซอลทีมชาติไทย เปิดเผยถึงเกมอุ่นเครื่องนัดต่อไปในช่วงโค้งสุดท้ายที่จะพบทีมชาติคูเวตในครั้งนี้ว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่มีประโยชน์กับเรามาก เพราะการได้เล่นกับทีมตะวันออกกลางจะทำให้เรานั้นลองปรับใช้วิธีการเล่นต่างๆ ก่อนที่จะถึงรายการเอเชียนคัพในเอเชียนคัพหากว่าเราเป็นแชมป์กลุ่มก็จะมีโอกาสได้เข้ารอบ8ทีมสุดท้ายอย่างแน่นอนนะ และนี่ก็เป็น ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ 6 เมษายน 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ